นี่จะไปดูลิงกันใช่ไหมคะ
ใช่
ให้อาหารลิงนะคะ โอเค ไปกันต่อ
ไม่หมาตัวน้อย
ตอนนี้เจอน้องลิงแล้วค่ะ อ่า ลิงน้อย ตอนนี้เจอน้องลิงแล้ว
ยังก็จะ
ใครคนละหนึ่งอันนะ นี่
ก็ยิงก็ได้จ่ายจังกึ่งนะ
อืม เยอะเลยค่ะ
ให้ฉันได้อันหนึ่งจังก็จะ
อื มอืม อืม อืม
นี่ให้ตัวข้างซ้ายนี่หยีตัวน้อย
อืม
พอย้ายอ่ะ
อืม อืม
เด้
นี่น้องลิงปอกกล้วยกินเอง
อ จะกี่ชอบโปรเจกต์
นู่นไงน้องกำลังปอกกล้วยกินอยู่
โปรเจกต์น่ารักอะ
อืม
เอากลับบ้านแล้ว
นี่มาม่า
น้ำ
นู่นปอกกล้วยกินเห็นไหมคะ
เสียง
อืม อร่อยไหม
ตรงนี้
ยัมมี
ได้จากกูแก่ โปรเจกต์
นี่คุณพ่อให้ไปแล้ว
ไป ไอ้ตัวเจ๊งถูกตั้งเก้ากดใจหน่อย
ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ
ให้ตัวเจ๊ง
ตัวมันห้อยอยู่ อันนี้มันต้องให้
เห็นไหม
ฮะ
มันเกาะอยู่ใต้ไอ้นี่เนี่ย
ให้ดู
อ๋อเต็มเลย
ขึ้นก็ง่าย
คุณพ่อให้เลยอะ
สาม
ตอนนี้มันเกาะรถแล้ว
โอ้น้องไม่รอเลย
ไอ้ยะ เฮ้ยโอเค
โอ้ โอ้น้องไม่รอเลย
โอเค อ้า
น้อง